ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ Digimon ReArise แล้วนะครับ หลายคนที่เล่นเกมนี้อยู่ติดตามข่าวสารของเกมอยู่ก็น่าจะพอรู้ข่าวมาคร่าวๆแล้วนะครับว่า ตัวเกม Digimon ReArise เนี่ยกำลังจะปิดตัวในช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับ เดือนที่ 4 ของปีนี้นะครับ ปี 2565 นะครับ ปี 2022 ใช่ปะวะ เออ ใช่แหละ <laughs> คือเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ที่ว่าเกมจะต้องปิดตัวลง แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ เกม digimon เนี่ยมันไม่ค่อย mass เหมือนพวกเกม pokemon นะครับ มันอยู่ได้ไม่ค่อยนานนะครับ ไม่ว่าจะเปิดเกมอะไรมาก็ตาม อย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็มี Digimon Links นะครับ ก็อยู่ได้ประมาณอายุประมาณเนี้ยอายุครับประมาณเนี้ยครับ3 4 5 6 ปีนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไปแล้วก็มีตัวนี้ออกมาเป็น Digimon ReArise นะครับ แต่หลังจาก Digimon ReArise ไปเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเกมอะไรมาแทนหรือยังนะครับ เพราะทางบันไดเองก็ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรข้อมูลมานะครับ ซึ่งขอการไม่ขอการันตีแล้วกันนะครับ ขอพูดไปก่อนว่าตอนนี้นะข้อมูลที่มีอยู่คือยังไม่มีเกมใหม่มาทดแทนนะครับ ไหนๆก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็มีเพชรอยู่ประมาณ 3,800 แล้วตอนนี้ในตู้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 2-3 ตู้ที่น่าสนใจนะครับ บอกไว้ก่อน หนึ่งในนั้นเนี่ยตู้แรกนะครับ เรามาดูกันว่าตู้นี้ครับ นั่นคือ Magnamon X Antibody นะครับ ที่เป็นตัว Super Tentacion นะครับ กับKentorasmon นะครับ ที่เป็น X Antibody นะครับ ที่เป็นร่าง Super Devote นะครับ ผมอยากได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ แต่แหมพูดแล้วน่าเศร้านะครับ เพราะว่าได้ไปเนี่ย ก็คงไม่ได้ใช้เขาอีกแล้วนะครับ เพราะงั้นคลิปนี้เป็นคลิปในการผ่านเพชรล้วนๆนะครับ มาดูว่าผมจะเกลือไม่เกลือไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ หลังจากเปิดครบทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ ผมจะมาเปิดตู้ Mega Festival นี้ต่อไปนะครับ แล้วก็มีแจกตัว Final Ticket นะครับ ตอนนี้เกมกำลังแจกของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่เคยเล่นแล้วเลิกเล่นไปแล้ว ตอนนี้ก็กลับมาลองเล่นดูได้นะครับ ก่อนเกมจะปิดตัวนะครับ ก็พอพูดว่าเกมจะปิดตัวเนี่ยรู้สึกเศร้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีสัญญาณเรื่องเกมจะปิดตัวเนี่ยมาพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ ตั้งแต่การที่เอา digimon ตัวที่เคยมีมาแล้วเนี่ยมาย้อมสีมาทำนู่นทำนี่ทำเป็นร่างซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตามสไตล์คล้ายๆ Digimon Links นะครับ คือประมาณว่าหมดมุกนะฮะ มาลองกดเล่นกันดู ผมกดไปเลย200 ผมไม่เสียดายเพชรเลยตอนเนี้ย อย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการเล่นเกมเกมนี้แล้วนะครับอ้าวมาถึงอันแรกอย่าบอกนะว่ากูจะได้เลย มีไหมเนี่ย เกลือไป ตัวแรกไม่มีอะไรนะครับ โอ้โห สีดรามอน โอ้ย โอ้โห เกลือนะครับ200เพชรแรก โคตรเกลือเลย เกลืออย่างเห็นได้ชัด เบรฟวีมอนนะครับ เกลือเข้าไป อันสุดท้ายไม่น่าโผล่เป็นลุงนะครับ ไม่น่ามีละ งั้นผม skip เลยดีไหม ไปจะได้ไปไวๆ ไม่งั้นคลิปนี้นานแน่เลย อย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากผ่านเพชรเล่นนะครับ เนื่องจากใช้เวลาสะสมมานานก็อยากจะใช้มันหน่อยนะครับ พูดแล้วน่าเสียดายนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เกมผมรู้สึกว่าผมกำลัง hype กับมันมากเลยนะ จนกระทั่ง เห็นข่าวจาก Official ประกาศมานะครับว่า เกมปิดตัว โอ้ หลายคนในกลุ่มก็เสียใจนะครับ แต่ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะครับ นี่กูเกลือแล้วเนี่ย เฮ้ย โอเคผมจะลุ้น ไอ้ถ้าไอ้สีลุงนั้นไม่ใช่ X ผมจะกด skip ทันทีเลยนะ แต่ถ้าเป็นก็ เอาเป็นว่าเรารอดูสีลุงไอ้ตัวนั้นนะ ใช่ปะวะ โอ้จริงๆ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกแบบไม่ hype กับเกมเลยนะ ผมรู้สึกเฉยๆมากเลยไม่ว่าเขาจะได้ตัวเกลือไม่เกลือเนี่ย แค่อยากรู้ว่าผมจะ เอาตัวที่อะไรวะเนี่ย อ๋อยังไม่ถึงโทษที ดูผิดครับ โอ้โห อันสุดท้ายเลยเหรอ เกือบจะอันสุดท้ายนะครับ แมกนามอน แม่อัลฟอร์ด X เดี๋ยวนะ มีอัลฟอร์ด X มันหลุด rate เอ้ยแต่ก็ดี แต่ผมยังไม่มีแต่ อ๋อ ไม่ใช่อัลฟอร์ด X อันนี้มันคืออัลฟอร์ด ธรรมดาใช่ไหม เดี๋ยว ผมมองไม่ชัดเมื่อกี้ หรืออัลฟอร์ด X วะ ขอดูก่อนนะ อัลฟอร์ดวีดามอนครับ ธรรมดานะฮะ แต่เป็นร่างไอ้ซูเปอร์ ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เหมือนจะยังไม่เคยมี ไปต่อ 20 โล skip เลยไหม 20 โลเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่ามีอะไรน่าเซอร์ไพรส์เปล่า เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟฟ้าหมดเลย ฟ้าหมดเลย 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 โอเค skip skip โลด ไม่ดูละ เฮียแม่งเกลือจริงด้วย ถามจริง เฮีย800เพชรแล้วนะ หลุด rate หมดเลยอ่ะ คุณ ขอเถอะ ก่อนจากคลิปสุดท้ายแล้วเนี่ย มึงจะ skip โคตรเกลือครับ ผมไม่เคยเกลือเกมเชี่ยนี่มาก่อนจนกระทั่งวันนี้ เฮ้ย 1,000 เพชรแล้วนะเอาจริง โอ้โอ้ โอ้โอ้นี่มัน โอเมกามอนมาครับ ขอดูเลย ขอให้ใช่เหอะ เยี่ยมันเปลืองเพชรเกินไปละ สักตัวหนึ่งอะ มา skip ได้ เหลือ Magnamon X Antibody นะครับ โอเคตัวอื่นไม่มีอะไรน่าสนใจนะ ปึ๊บไปครับต่อกันยาวๆอีก200เพชร โอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมเห็นลุง2ตัวว่ะ ถามจริง จะออกลุง2ตัวเลยเหรอ โอ้แล้วเพชรเหลือจะไปทำอะไรอ่ะ หรือเราจะมีคลิปถัดไป <laughs> แต่ตั้งใจจะใช้ให้หมดแล้วนะครับเพราะว่าผมก็กะจะ move on จากเกมนี้ละพอละ ไหนๆขอดูก่อนนะ เฮ้ย ไม่ใช่ฉันไม่ได้ต้องการจะดูแก ฉันต้องการเห็นไอ้สีรุ้ง2ตัวนั้นว่ามันคืออะไร แมกนามอน X สิ หา ซ้ำอ่ะ เอาไม่เป็นไรเอาไปอัพก็ได้ อะ ฮัลโหลแมกนามอน X อ่ะ เฮ้ยมันหลุดเลทแบบนี้ได้ไงวะ หลุดแบบไม่น่าให้อภัย อีหยังวะ นี่เรา อ๋อตัวนี้ไม่ซ้ำครับโทษที ไคเซอร์เกรมอนนะครับผมไม่เคยมีโอเค จริงๆก็ อาโกมอนเมกา skip เลยไหมรอบนี้ไม่ดูแล้วนะ skip แม่งเลยใช้หลักสูตร skip แมกนามอนต้องมาแล้ว มันต้องออกแล้ว fuck อย่าบอกนะตัวเดิมอะ ชัดเจน แม่มาทำไมวะอันนี้อะไรอะ อ๋อ เฮ้ย คุณเหลือ 2,000 แล้วนะ ผมหายไปจะ 1,800 แล้วนะจากการหา เฮ้ยสีแดงว่ะ เพื่อความสบายใจกด skip แม่งเลยครับไม่ต้องลุ้น ไม่มีอะไรให้ลุ้นอีกแล้วสำหรับผมในตอนนี้ อะไรอ่ะถามจริง เฮ้ย ไม่ใช่มึง ฮัลโหล ไป อีก200เราขอแค่เห็นแมกนามอนน่ะ ขอเห็นแค่แมกนามอนน่ะไม่ได้เหรอ โอ้โหถามจริง เฮีย ถามจริง กูถามจริง สงสัยได้เล่นเลิกเล่นจริงแล้วมั้ง คลิปสุดท้ายแล้วมั้ง เฮ้ยมันจะหลุดเลทเหรอเฮ้ยเฮีย3ตัว อันนี้ซ้ำอ่ะ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน เฮ้ยทำไมไคเซอร์เกมอนมันออกบ่อยขนาดเนี้ย เอาฟอร์ดออกอีกแล้วเหรอ เอาฟอร์ดมาบ่อยนะ เฮีย ดูตู้นี้ครับตู้นี้ผ่านผมมากเลยอะ skip ยาวเลยอะผม skip ไป skip แล้ว skip อีก อุ้ย อีกแล้ว เฮ้ยไคเซอร์เกมอน เยอะไป ไคเซอร์มันเยอะไป แมกนามอนอยู่ไหน ขอเห็นแมกนามอนสักตัวได้ไหม ไคเซอร์อีกแล้วว่ะคุณถามจริงเหรอ เฮีย5 ดาวแล้วมั้งเนี่ย ไคเซอร์ผมอะอัพไป5 ดาวได้แล้วมั้งเนี่ย ผม skip หมดอะผม skip ยาวเลย วอลเกมอนเป็นตัวอะไรอะ นิวด้วย ฮะ อากูมอน Born of Bravery ตัวนี้ก็ไม่เคยมีครับเป็นตัวใหม่แต่ว่า มันไม่ใช่ตัวที่กูมาหา ถามจริงฮัลโหล เฮ้ยขอ อือหือ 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 เหลือ800จาก 3,000 หายไป 3,000 แล้วนะ เหลือ800แล้วนะ เฮียแม่งเกลือแบบโคตรเกลือเลยตู้เนี้ย แมกนามอนแม่งไม่ออกเลยโอ้ยเฮียไม่ยังไม่ออกอ่ะ ไม่ออกจริงแมกนามอนน่ะโคตรโหด ไคเซอร์ออกโคตรบ่อยอ่ะ ไคเซอร์ออกอย่างบ่อยอ่ะคุณ ไคเซอร์นี่มาทำไมนักหนาวะ แมกนามอนจะมาเหลือ สงสัยไม่ออกจริงว่ะคุณ สงสัยผมว่ามันคงไม่ออกมาให้ผมเห็นแล้วล่ะ แต่ก็อย่างว่าครับผมมาเปิดส่งท้ายเฉยๆ เปิดผ่านเพชรนะครับตามชื่อคลิป เราไม่คิดจะไปไหนต่ออีกแล้วสำหรับเกมนี้ move on กันสักทีไอ้เหี้ยเหลือ200เพชรสุดท้าย <laughs> แมกนามอนไม่ออกครับ 3,800 เพชรไม่ออกจริง โหดร้ายมาก rate นรกมากตู้นี้ rate โคตรนรกเลย หืม อันนี้ อ๋อ ไม่เคย อันนี้มีอันหนึ่งนี่ อันนี้อะไร ซ้ำอีกอะแม่มโคตรซ้ำอะซ้ำแบบโคตร เหลือ22เพชรพอ สุดท้ายนะครับ จบ แม่งไม่ออกให้ผมจริงว่ะ โคตรโหดอะแมกนามอนแม่งโคตรโหดอะ เลทแบบ อย่าบอกนะว่าออกอันเนี้ย เชี่ยนี่มึงมาบ่อยเกินไปละ <laughs> เหี้ยถ้าไม่เหลือเพชรสุดท้ายมันไม่ออกจริงว่ะคุณแม่งโคตรโหดร้ายอะ มันไม่รู้ เฮียกูไปเปิด Final Ticket ก็ได้มาดู Final Ticket กันอีก30 โลครับต่อกันไปยาวๆดูซิว่าจะออกไหม2ตัวนะครับก็คือ เมทัลการูลูมอนกับวอลเกรมอนนะครับที่เป็นสี shiny ตัวอะไรวะเนี่ย Again ตัวอื่นที่ไม่ได้น่าสนใจผมจะไม่นี่ไปดูเขานะครับ โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ตัวนี้ก็ใหม่นี่ก็ตัวใหม่ อันนี้เป็นร่างไม่ใช่ Blast Mode เป็นร่างธรรมดานะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่ใหม่อันนี้เคยมีแล้ว เอาไปอัพดาวได้นะครับ เหลืออีก10โล ผ่านเพชรให้หมดนะครับผ่านให้เกลี้ยง คิดไป เออหือตู้รอบนี้แม่งเกลือจัด ไปอีก2โลพอ อ่ะเดี๋ยวเหลือเพชร20เดี๋ยวไปกดต่อนะครับเดี๋ยวไปกด <laughs> ตู้ข้างบนต่ออีก1โล โอเค <laughs> กดแม่งให้หมด เหี้ยแต่ไม่น่าเชื่อนะแม่ง 3,000 เพชรไม่พออ่ะ 3,800 เพชรอ่ะแมงนามอนแม่งออกแบบ10โลสุดท้ายอ่ะ โคตรเกลือเอามา วอลเกมอนชายสี shiny ผมไม่ออกเลย โอ้โหจบละ อือฮึ โอเค ผมว่าเต็มอะผมว่าเต็มช่องอะตอนเนี้ย อ่ะเอาเป็นว่าคร่าวๆก็มาจบกันที่การเปิดกาชาโง่ๆไว้เท่านี้นะครับเพราะว่าไม่รู้จะเล่นอะไรต่อแล้ว เสียเวลาเล่นไปก็สุดท้ายเกมก็จะปิดแล้วนะครับเพราะงั้นอย่างที่บอกว่านี่เป็นคลิปสุดท้ายของ Digimon ReArise แล้วนะครับไว้ เกมต่อไปที่เราจะมาเล่นกันคือเกมอะไร ไว้ติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับคนที่รอLet's Go Pikachu อยู่อีกนิดนึงนะครับผมเล่นใกล้จะจบแล้ว คลิปก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งก็เล่นไปแม่งก็ลืมเปิดไมค์ จริงๆไม่ใช่ลืมเปิดไมค์ครับพอดีว่า ผมมาไปซื้อหูฟังมาใหม่แล้วผมเสียบหูฟัง <laughs> แล้วปรากฏว่าไมค์มันไป detect ที่ไมค์หูฟังแล้วผมไปลองฟังเสียงคือเสียงมันแย่มากนะครับเสียงมัน ห่วยแตกนะครับ ก็เลยคิดว่าตัดเสียงพูดทิ้งไปเลยดีกว่าแล้วให้ดูผมเล่นไป แบบคร่าวๆดีกว่านะครับดีที่คลิปนั้นเอะใจแล้วก็เล่นไปแบบไปนิดเดียวเองนะครับ ก็แค่ไปบุกรังแก๊งล็อกเก็ตแค่นั้นเองนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ